สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ดาว Y&KGAMER อีกแล้ว <laughs> ที่พูดเบาอย่างนี้ไม่ได้เพราะอะไรนะ
เอาไป
ไอการดามันเสียงดังมากเลยต้องมากลุ่มพูดใกล้ๆใหม่
ทาโก้ ทาโก้นะ
นี่นะคะเราก็จะมา
แม่
ครับ
ตกแต่ง
น้องให้ขาตรง
เราลืมเลย
น้องให้
ลืมแนะนำสมาชิกของเรามีน้องกันดานะคะ
ขาตรงขาก็อ่ะ
อยู่ข้างหลังแม่แล้วก็มีคุณแม่นะ วันนี้เราจะมา
เย้
ตกแต่งทีมวาเลนไทน์
อะไร
แม่
และไม่ว่าจะเป็นแบบไหนที่ไหนพี่ดาก็จะ
งั้นไม่เล่นของน้องนะ
สูงกว่าทุกคนอยู่ดี
แกอะไรอย่าเปลี่ยนคุณแม่ดิ
แม่น้องทาโก้ให้
ทำ หาอะไรนะ
ทาโก้มันมีทาโก้ด้วยนะ
ไม่เป็นไรกันดาโอ้ยงั้นเรามาบอกหัวข้อเลยดีกว่า เราจะมาสร้าง บ้านธีมวาเลนไทน์วู้
แม่ให้เงินนะ
ไม่มีใครวู้เลยอ่ะ อุตส่าห์นัดกันมา
โอ้ ไม่จะโว้อะไรหรอกโดนไอ้กันดา ข้ามหัวพอดีเนี่ย
แล้วคืออะไรรู้เปล่า ตอนไม่นัดกันมา มันพูดได้นะ แต่พอนัดกันมา นี่มันไม่ นี่ติดไฟรูปหัวใจ น่ารักชิปปุ่งมาก น่ารักชิปุชิเปะ
โห นึกว่าสีร้านขายดอกไม้วันวาเลนไทน์
แม่ เอาไป
นี่ดู แม่จ๋าดู พี่ดาติดไฟรูปหัวใจด้วย
ฮะ อ๋อคุณแม่เห็นแล้ว
น่ารักมากเลยอ่ะ พี่ดาชอบพอปอัปเดตใหม่ของ Brookhaven ด้วย
มันเหมือนสีม่วงๆเนาะไม่แบบชมพูจ๋า
เดี๋ยวพี่ดาเปลี่ยน พี่ดาว่าพื้นบ้านพี่ดามันดูม่วงๆนะ
ก็สวยดี
แต่ว่าพี่ดาใส่ไฟแล้วมันมาแค่ครึ่งดวงอ่ะ
แม่คะนะคะนะ
ทำอะไรอ่ะ
แม่ทำตรงนี้นะแม่
โอ้ยหันหลังมาสิคุณแม่มองไม่เห็น
เสร็จแล้วไฟข้างหน้าบ้าน อุ้ยเหลืออีกดอกนึง เอ้ยเหลืออีกดวงนึงดวงนึง
มาข้างบนสุดนะคะ
ไม่เสียเลย ตรงนี้เหรอลูก
ใช่
นี่ทุกคนอาจจะปักไม่ตรงหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะ ต่อจากนั้นทุกคนอย่าลืมช่วยกันด้วยนะ
ไป ทุกคน เดี๋ยวคุณแม่ยังยืนอยู่ที่เดิม เดี๋ยวคุณแม่ไปตั้งโต๊ะหลังบ้านแล้วกัน
ได้ค่ะ ไม่ต้องตั้งเยอะนะ ตั้งแบบพอจุบุจิบินะ
ไม่อยากจะเอาแค่โต๊ะเดียวพอเพราะว่าเราตอนนั้นเราจะทำร้านไงมันก็เลยอ่ะ อะไรกันเนี่ย
จริงๆหน้าบ้านก็มีนะ แต่ว่าไม่เป็นไร คือเราต้องการแบบจุบุจุบุอะจุบุจุบิ
แม่คันอีกแล้วอ่ะแม่ มันคันนี่
วันนี้แม่จะได้เล่นไม่ได้มันจะเกาหลังให้น้อง
เอออะไรกันเนี่ย
แม่
อ้าว ฉันใช้พ็อปหมดแล้วว่า
แม่คือแบบว่า
แต่ฉันจำได้ว่ามันได้10พ็อปไม่ใช่หรอ ทำไมฉันใช้ไปแค่นิดเดียวเองอะหรือว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าว10พอดี
เอาของคุณแม่ไปแต่งแทน
ไม่เป็นไรพี่ดาเอาตรงนี้ออกดีกว่ามันดูไม่ เอาไม่เอาเยอะดีกว่าพี่ดาไม่ชอบ เริ่มไม่ชอบแล้วมันดูแบบเขาเรียกอะไรอะ สว่างเกินปุย บ้านเราสว่างอยู่แล้วนะ นี่ แวบแวบ
อย่าเล่นเลย
แม่กองไม่ไหนกันเลย
เลือดก็ไหล
นี่ทางเข้าบ้านเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเติม
เอาพอแล้วมันเริ่มหายแล้ว
อันนี้เราเติม6ชิ้นแล้วนะได้อีกแค่ไม่กี่ชิ้นเองพี่ดา อุ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นว่ามันมีอุปกรณ์เกี่ยวกับร้านซ่อมรถด้วยหรือว่าเดี๋ยวรอบต่อไปเรามาเปิดร้านซ่อมรถ ต่อจากนั้นเราก็มาเติมความ จุบุจิบิหน่อย โดยการ ใส่เป็นน้องนี้ละกัน น้องก็จะมันก็จะมีพวกเป็นน้องที่นั่งอะไรแบบเนี้ยทำไมเราต้องพูดน้องน่ะหรออ๋อมันติดปาก นี่อันนี้น่ารักอะ นี่พี่อารู้แล้วว่าเราจะทำยังไง เราสร้างนี่เลย พี่ดาจะสร้างพวกเป็นนี่เลยที่กั้นอะไรแบบนี้นะแต่ว่ามันพี่ดาว่ามันเปลืองพ็อปไม่เอาดีกว่า
เอาเด้งออกซะงั้น
ฮะ
ไม่ทันแล้วแม่
อะไรเด้ง อย่าหลุดนะ อันนี้เดี๋ยวเรามาติดไฟหน้าบ้านกันเลยดีกว่าไฟหน้าบ้านมันต้องแบบ ฮารุฮารา เขาเรียกฮารุฮารานี่แปะไปเลยเยอะๆ
อยู่ข้างบนนั้น
โอ้โห
เอ้ย เฮ้ย พอพี่ดาได้อีกชิ้นหนึ่งเอาอะไรดี
นี่คุณแม่นั่งรอละ
โฮยที่โจง
พร้อมปาร์ตี้แล้วเนี่ย
ที่โจงอ่ะ แม่ตกแต่งหรือยัง
แม่ไปใส่หลังบ้านแล้วไปใส่ อะไร
แมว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 สีนี้แล้วแมวแมว
พี่ดาว่าพี่ดาเอาอันนี้ดีกว่า อุ้ยมีเครื่องดนตรีด้วยนะ เมื่อก่อนมีแบบ สำหรับไม่มีสำหรับแรปเปอร์นะอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบแผ่น scrap อะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้มีแล้วนะ ถ้าเรียกผิดก็
มันมีอาหารป่ะเนี่ย
ขออภัยมันไม่มีค่ะนอกจากมันจะมีอันนึงที่เป็นถาดที่เราสามารถทำ
มาแม่ แต่แม่ก็แบบนอน
ไม่หมดโอ้ยน้องอ่ะหลุดเลย
น้องต้องใจเย็นๆเลย
แบบฮึบฮ่าฮึบฮ่า ฮึบฮ่า พี่ดาจำได้ว่ามันมีอีกอันนึงที่มันจะเป็นแบบสีชมพูเลยอ่ะ หวานแหววอ่ะ
เอาต้นไม้มาตั้งที่บนโต๊ะน่ารักจุบุ
ตั้งเลยค่ะตั้งไฟอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยแล้วแต่ อาจจะเลยถนนนิดนึงนะคะ เพราะว่า มัน ไม่ได้จริงๆ น้องดู YouTube ได้ยังไง มาช่วยกันตกแต่งก่อน
น้องหลุดโลกไปแล้วจ้ะ
นี่แม่ดูนี่ค่ะ เพราะพี่ดาเต็มแล้วนะ ใช้ไม่ได้แล้ว นี่ได้อันสุดท้าย อันสุดท้าย น่าจะพบเต็มแล้วล่ะ ใช่ไหม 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 เดี๋ยวเราจะลองเลือกดู ช่วย เอาแม่แล้วทำไมแม่วางดอกไม้กระจุดกระจาย
แม่เก็บไม่ได้ไงมันค้างเนี่ยตอนนี้
อ๋อ แม่ต้องรอแบบหายใจเข้า หายใจออก แม่จ๋าลูกจะนั่งดู ลูกจะนั่งรอแล้วนะเพราะพบเต็มแล้ว
คุณแม่เก็บดอกไม้กลางหน้าบ้านไม่ได้เนี่ยเอาได้แล้ว
แม่จ๋าดูนี่สิ ดู พี่ดาสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เอาสรุปน้องไม่อะไรนะ แม่ช่วยตก
โอ้โหนี่เป็นงานอะไรเนี่ยทำไมแบบ แสงสีแบบว่า อลังการ
<laughs> ฉันใช้ตูดเดินเหมือนชินจังไง
ฉันนึกว่าคอนเสิร์ตบ้านนี้มีคอนเสิร์ตอะไรหรือเปล่า
คุณแม่คะในบ้านเราต้องไปตกแต่งด้วยนะ ถ้าเราตกแต่งแค่หน้าบ้านมันจะไม่โอเค มาดูกันในบ้านเราตกแต่งอะไรได้บ้าง เดี๋ยวพี่ดาจะบอก คือตอนนี้คนที่ใช้พ็อปได้มีแค่ แควอะไรหรอแค่คุณแม่คนเดียว อุ๊ยคีย์บอร์ดเป็นสีชมพูเลยอะ
ใช่ข้างบนน่ารักมาก
เดี๋ยวพี่ดาจะเปิดระเบียงไว้ อุ้ยมีเบคอนมาด้วยอะ เบคอนเดินเข้ามาในบ้านเรา คุณแม่จ๋าช่วยหน่อยค่ะ ช่วยมาตกแต่งระเบียงให้หน่อยพี่ดาเพิ่งรู้ว่าเพิ่งมาดูว่าบ้านหลังนี้มีระเบียง
เอา มีแขกมาข้างล่าง
ใช่ใช่เป็นเบคอนพี่ดาเห็นตั้งแต่หน้าบ้าน
ไม่ถงไม่ถามสักคำ ไม่ใช่คนนี้หรอมาฉีดน้ำใส่คุณแม่เนี่ยอยากเล่นอุ้ยากเล่นอยากเล่นด้วยไง
หน้าค นๆน่ะ หน้าคุ้นๆ เสื้อคุ้นๆน่ะ
มาฉีดน้ำใส่ฉันแล้วจะมาเล่นบ้านฉันนะ
เดี๋ยวโดนแบนนะ ถ้าฉีดอีกรอบนึงอ่ะ
เดี๋ยวเถอะ
เฮ้ย ทำไมเบคอนตัวเล็กจังเลยอ่ะ
โอ้
นี่คุณแม่มาตกแต่งระเบียงหน่อยครับ
ยคุณแม่อยู่ระเบียงนะตอนนี้
นี่แม่ ตรงนี้ค่ะแม่ก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย แม่มาตั้งเป็นพวกแบบ
เก้าอี้นอนเนี่ย
เก้าอี้นอนอะไรแบบนี้ อะไรที่แบบธีมวาเลนไทน์ก็ใส่ไป และต่อจากนั้น แล้วก็ระหว่างรอคุณแม่นั้น ฉันก็มาแต่งตัวรอ แต่งตัวเพิ่ม
อ่ะสองอัน
สรุปคือ คือตอนนี้พี่ดาแบบ มีดอกกุหลาบด้วยนะ
เอาพี่ดาลงไปข้างล่างแล้วเหรอ
ไม่ได้ลงก็อยู่ข้างหน้าแม่เนี่ย
ไม่ดูมันข้างเขา ให้อะไรเนี่ยใครมาให้อะไรคุณแม่อยู่เนี่ย
สงสัยจะเป็นพี่ดา คือตอนนี้พี่ดาแบบ บั๊กหนักมาก พี่ดาอยากได้ดอกกุหลาบที่มันแบบ
มันไม่มีดอกกุหลาบ
มีแม่ลอง search อะไรล่ะ search คำว่า rose สิมันก็จะมีดอกกุหลาบเป็น prop ให้เราเป็นดอกกุหลาบให้เรามาตกแต่งตัว นี่ฉันมีกลีบดอกกุหลาบเต็มตัว เยอะ เยอะไปจ้ะ ไม่เอา เดี๋ยวพี่ดาเปลี่ยนผมดีกว่า เราจะได้เห็น prop ดอกกุหลาบเนาะ อุ้ย ไม่เอา แบบนี้ แล้วก็เราเอาเป็นอันนี้ออกแล้วกัน เราจะได้เห็น prop ดอกกุหลาบของตัวนี้นะคะ เรา search เหมือนเดิม R O S E Rose แบบนี้ก็จะมีดอกกุหลาบให้เรานะคะ เล่นไอพี่ดาใส่อันนี้ไปแล้วนะ นี่ลองอันนี้กันดีกว่า น่ารัก แต่ว่ามันดูอลังการเกินไปเลยพี่ดาไม่โอเค คือมันนานมากเลยกว่าเราจะอันนี้เสร็จ
มันช้าเนาะ
ใช่ใช่ช่วงนี้เป็นไรก็ไม่รู้เวลาเล่น Brookhaven น่ะมันจะชอบค้างแบบจุกจุกเดี๋ยวพี่ดาเลือกได้แล้วว่าเครื่องแต่งกายของเราจะเป็นยังไง
ใครเนี่ยตัวจิ๋วจิ๋ว
เสร็จแล้ว เฮ้ย จอนจอนจอน
เออมีจิ๋วจิ๋ววิ่งมา
มันเป็นจิ๋วๆสีดำๆเงี้ยจอนแน่นอน แบน <laughs>
ทำไมแม่นั่งตรงนี้ไม่ได้อะล่ะ
อ๋อเรามันนั่งไม่ได้เราต้องนั่งเอง
เราต้องนั่งยังไง
แล้วคือแม่ตกแต่งเสร็จจริงปะเนี่ยทำไมตรงระเบียงไม่เห็นมีอะไรเลย
มีเก้าอี้สองตัวไงเราเป็นแบบ
ไหนอะพี่ดาไม่เห็นจะมี
สไตล์เรียบหรูไง
ไหนอ๋อนี่ไง เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงไปพาทัวร์กันดีกว่าจุ้ง นี่ ที่แรกที่เรามาเลยก็เป็นนี่เลยที่นั่งเล่นหน้าบ้านนะคะถ้าเป็นเซิร์ฟวีเนี่ยเราจะสามารถนั่งดูดาวได้นะคะเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเวลาได้แต่ว่าพี่ดาไม่ได้ใช้เซิร์ฟวีนะ กดท่าเลยค่ะแล้วพี่ดาก็นั่งเอ้ยนั่งผิดทาง นี่แม่กดท่าแบบนี้ค่ะ แล้วมันจะมีคำว่านั่งแม่ลองเลื่อนขึ้นดู
โอ้โหตาแม่ไม่ดีโอ้ย
ใช่อันนั้นแหละอุ้ยมีโล่มีโล่
แล้วแม่เลื่อนได้ยังไง
เนี่ยแม่ก็เดินมาค่ะอุ้ยมีโล่มีโล่เหมือนจะมานั่งด้วยเหรอ
ขยับตูดทึบทึบเดี๋ยวแม่ถ่ายรูป
แม่เอาหมอนเลยเหรอ
เอ้ย
หันตูดแล้วคือมันเป็นร่องตูดด้วยนะประเด็นอุ้ยแล้วคือตอนสำหรับพี่ดาคือตอนนี้แม่จะเท้าแบบนี้จริงๆ
เดี๋ยวดิมัน
เขี่ยกันเอ้ยอย่างเงี้ยเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูปแป๊บนะบันทึกภาพอันสวยงาม
เอา ยูวาเลนไทน์นี่ไงเขาบอกว่ายูวาเลนไทน์
เอาการก็ฉันกำลังถ่ายรูปแกมาหันตูดให้ฉันทำไม โอ้ยอะไรเนี่ยวุ้งฟิงฟุ้งฟิงฉัน
You Valentine เขาบอกว่าเราเป็นวาเลนไทน์แบบวาเลนไทน์
แย่ เนี่ยตอบเขา
แย่แย่ แล้วเดี๋ยวพี่ดาเปลี่ยนป้ายบ้านเลยดีกว่า
เปลี่ยนละแป๊บนึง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 
Happy Valentine Happy Valentine นี่หรอ แป๊บนึงนะ Happy Valentine โอ้โหคือพ็อปปังบ้านมาก Happy Valentine Happy Valentine คือ บังมากอ๋อใช่เราลืมตัว N ตัว N นะคะ ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆ Happy Valentine แบบนี้เลยสีแดงอ้าวแล้วเขาหายไปแล้วอ้าว นี่แต่ว่าลูกโป่งค่ะลูกโป่งมาวาง
ไม่รู้เขาน่าจะมาให้เรา
แม่ค่ะ ในกล่องในมือแม่มีกล่องพ็อป นะ เนี่ยใช่ของแม่ไหมถ้ามันเป็นของแม่มันเป็น
ไม่คุณแม่ไม่ได้กดลูกโป่งนะ
โอ้ยแล้วคือแบบเดี๋ยวแม่เอาอันนี้ออกมันจะรกอ้าวแล้วคือเขาวางทับป้ายวาเลนไทน์พี่ด่า เธอวางทับป้ายวาเลนไทน์ค่อย
ไม่มันมาพร้อมกับ กล่องของขวัญเนี่ยนะ
ไม่ใช่ลูกโป่งอะ
ใช่หนูลองกดดิ
จริงดิ
หนูลองกดลูกโป่งลองกดลองกด
พี่ดากดไม่ได้แล้วเพราะพี่ดาพ็อปเต็ม เขาน่าจะออกไปแล้วมั้ง หรือว่าเขา reset ตัวละครมั้ง เขาก็เลยแบบทำไมพี่ดาดำจังเลยในกล้องแม่
ไม่รู้
หุ้ย Speakerman งั้นพี่ดาปิดคลิปก่อนเลยดีกว่า เอ้ยแต่เรายังไม่ได้ทัวร์เลย
ไปทัวร์ก่อนสิลง
แม่จ๋ามาดูนี่ นี่ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันต่อนะคะ
คุณแม่ต้อง แล้วเราต้องเปลี่ยนท่าออกก่อน
แม่ไม่ต้องเปลี่ยนท่าหรอกคุณแม่แค่ นี่เห็นฉันในเนี่ย เฮ้ย Speakerman เป็นไรอะสกิป
ฉันนึกว่าแกเป็นคนพิการ
เฮ้ย Speakerman อย่ามาอุ้มฉัน
อะไรของแกเนี่ย
ไอ้ Speakerman เอาไปออกไป ช่วงนี้ Speakerman ดังมาก
อ้ายฉันไม่ได้เป็นอะไรบู
<laughs>
หนีเข้าบ้านแล้วกัน
พี่ดาจะ
คุณแม่หนีเข้ามาบ้านละ อ้าวยังตามมาอีก ตัวเย่ไปเลย
แม่เห็นพี่ดาเข้านี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอ้าวแล้วเข้าบั๊กเขาให้ดอกไม้แม่
ให้อะไรมาเอาแม่ไปโรงพยาบาล
<laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทัวร์กันก่อนดีกว่า ข้างหน้านะคะก็จะเขียนคำว่า Happy Valentine แล้วก็มีที่นั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูสีรถอะไรแบบนี้นะ มาเดินเล่นแบบนี้น่ารักมาก
อะไรของมันเนี่ยมันจะเอาแม่ไปให้ได้ แบนสิ
ได้เดี๋ยวลูกขึ้นไปแบนให้เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วคือตรงนี้แม่กระโดดลงมาแล้วเดี๋ยวพี่ดาแบนเขาตอนกระโดดอะแม่กระโดดลงมากระโดดลงมากระโดดลงมา ลงมาเดี๋ยวพี่ดาเตรียมแบนเลย เขากระโดดลงมาแล้ว Speakerman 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 แบนแล้วแต่แม่เดินเข้ามาในบ้านพี่ดาเร็ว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 พี่ดาแบนเขาเร็ว เร็ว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 แม่เดินเข้ามาในบ้านพี่ดาเร็ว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  เข้าไปแล้ว อ๋อใช่พี่ดาแบนเขาเขาเลยตุย เย้ การประท้วงของเราสำเร็จ เรา
ฉันชื่อ Happy Valentine จะมาเอาฉันไปโรงพยาบาลจะบู้เลย
มันก็ไม่ happy สิ นี่ก็เป็นทางเดินมีลูกโป่งหัวใจน่ารักกุ๊กกิ๊กมีเทียนนะคะ มีไฟด้วยไฟหนึ่งอันตรงนู้น นี่ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็น่าจะสวยกว่านี้อ่ะเมื่อไหร่จะกลางคืนเนี่ยมันเพิ่งเที่ยงเองเอ้ยมันเพิ่งบ่ายสองเอง นี่ก็เป็นโซนดูทีวีพรมสีชมพูอันนี้เราไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เสกอะไรขึ้นมานะเพราะว่ามันมีของบ้านอยู่แล้วแล้วทำไมหลังบ้านไม่มีอะไรเลยอ่ะแม่ลืมหรือเปล่า
ก็โต๊ะนั้นไงเราอ้าวโต๊ะหายซะแล้ว คุณแม่เอาโต๊ะมาใส่ไว้นะตอนแรก
งั้นแม่ก็รีบวางค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทัวร์ แล้วก็พอทัวร์เสร็จเราก็มากินข้าวกัน อุ๊ยเราชอบอันนี้มากเลยอะ นี่คือคอมพิวเตอร์แล้วคือถ้าบ้านเราเป็นสีอะไรอะคอมพิวคีย์บอร์ดอะมันก็จะเหมือนเดี๋ยวเรามา use คอมพิวเตอร์กันดีกว่า ถ้าสมมุตินะคะสมมุติเราเข้า อันเนี้ยกันดา
กันดา
นี่รูปกันดาด้วยแหละ กันดาแบบอ้วนมากเลยนะเดี๋ยวนี้กินเยอะอ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาปิดคอมกันก่อน สมมุติเราเข้าไปอยู่ในคอมใช่ป่ะ แล้วเราก็มากดไปบ้านโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ เป็นคร่าวๆพี่ดาก็เล่นคอมอยู่ เป็นคร่าวๆของบ้านเราห้องน้ำแล้วใครเขาให้เอากล้องไปติดในห้องน้ำเดี๋ยวมันก็เห็นตูดหรอก
แม่ไม่ได้ติดนะ
เดี๋ยวดูสิพี่ดาแบบใส่ผ้าสวย
อุ้ยเขายึดพ็อปแม่หรือเปล่าเนี่ยแบบกดแล้วมันไม่ได้
เขาไม่ได้ยึดพอบแม่
เกินและ
เกินหรอไหน
ก็เก้าอี้แม่เอาไว้เก้าอี้หน้าเตาผิงไฟอีกอันหนึ่งไง
แม่ก็ไปเก็บมาก่อนได้ไหม นะ แม่ไปเก็บมาอีก
พี่ดาทัวร์เลยลูกพี่ดาทัวร์เลยค่ะ
เตาผิงไฟข้างบนน่ะนะ ได้ค่ะ นี่อันนี้เป็นตาเอ้ยเตาที่ไหนเรา อันนี้กับแม่เลย อันนี้เป็นที่นอนสีชมพูนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยใส่พ็อปอะไรมาก เราใส่พี่ดาแต่ ตกแต่งแค่หน้าบ้านนะคะ นี่เป็นห้องน้ำสิ
คือบ้านมันก็ดีอยู่แล้วไงแต่ว่าเราก็เลยตกแต่งหน้าบ้านให้แบบ
ห้องน้ำสีชมพู
ธีม valentine เฉย
นี่แล้วก็แม่ก็ตกแต่ง ถ้าเป็นตอนกลางคืนพี่ดาว่ามันต้องสวยแน่เลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตอนกลางคืนแล้วเอามาแปะเป็นหน้าปกให้แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าจะรอจนกลางคืนนี่คือแบบนานมากเลยนะ
ๆโอ้ยวิวสวยมาก
วิวสวยมาก
วิวสวย
เขามีวิวสันใช่ไหมเรามีวิวสวย <laughs> นี่ดูสิ อ่างจากุจี้ สบายมาก มางั้นเดี๋ยวเรามาทำอาหารกินกันดีกว่า อันนี้คืออะไรอะห้องเก็บของเหรอ ห้องเก็บของ ทีนี้เดี๋ยวเราเอารถมาจอด ในโรงจอดรถก็เป็นอันเสร็จสิ้นของวันนี้ ที่เราชอบมากเลยอะที่ Brookhaven นะเขาอัปเดตพ็อปแล้วก็รถมาใหม่ พี่ดาบอกเลยนะคะว่าถ้าให้เลือกระหว่าง map อื่นกับ Brookhaven อย่าเลือก Brookhaven นะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาอัปเดตของฟรีเยอะ <laughs> ชวบ
พี่ดาอยู่ชั้นล่างเหรอคะ
ใช่ค่ะชั้นล่าง โอ้ย30 Robux หรอ ฉันไม่จ่ายหรอกนะ เสร็จแล้วครับ อุ๊ย จะมืดแล้ว ทุกคนคงจะได้ดูตอนมืดแล้วล่ะ บอกเลยนะคะ ทุกคนต้องเห็นบ้านหลังนี้ไกล เพราะว่า ไฟอันนี้เนี่ยมันจะชี้ขึ้นบนฟ้าไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็เห็น ไม่ว่าจะอยู่นอกโลกก็เห็น ใช่ไหม
พี่ดาอยู่ไหนคะ
อยู่หน้าบ้านค่ะ
คุณแม่ก็อยู่หน้าบ้านทำไมไม่เห็นเลย
ก็อยู่นี่ไงข้างหลังแม่เนี่ย ข้างๆแม่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
โอเค
และดูนะ นี่ พอเลยรู้ป่ะ อะไรนะ ตกแต่งเหนื่อยเกินไป คอยดูนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ มันจะมีอันนึงที่แบบ มันมีอันนึงที่พี่ได้
อย่าทำท่าอะไรอย่างนี้ ปวดท้องเหรอลูก
ไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะลูกหาท่านี้ไม่เจออะ
รักมาก
เฮ้ย มืดแล้วทุกคน ทุกคนพระจันทร์ขึ้นแล้ว แม่เห็นลูกไหม แม่เห็นลูกไหม
ไหน
เห็นไหม
เห็น เป็นไรของแก ของเข้าเหรอ
ไม่ใช่ ย่องไง ย่องเข้าบ้าน
หรือว่าคนโดนของ
โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะ พี่ดาบอกเลยว่า ไกลแค่ไหนก็เห็น เดี๋ยวพี่ดาจะยกตัวอย่างนะ แม่ลงมาค่ะ เป็นหมู่บ้านชั้นล่าง ฉันจะขึ้นบนหลังคาเขาให้ได้เลย <laughs> ล้อเล่น นี่นะ ดูสิ ไกลแค่ไหนก็เห็น แม่ลองมองไปทาง บ้านเราสิคะ ดูดิ ไฟอันนั้นน่ะ มันใหญ่ไง ด้วยความมันใหญ่แต่ว่ามันก็มองเห็นง่าย โอเคละกัน แค่นี้ก็เป็น เท่านี้เป็นการ จบ การสร้างบ้านธีมวาเลนไทน์ ใครอยากให้สร้างบ้านธีมอะไรอีก หรือว่ามาแข่งสร้างบ้านกัน ก็สามารถเม้นมาได้เลยนะคะ พี่ดาบอกเลย อ่านได้ทุกคอมเมนต์เลย งั้นสำหรับวันนี้พี่ดากับคุณแม่ก็ขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมน้องกันดาด้วยนะ น้องกันดาที่อยู่ต้นคลิปแต่ตอนนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะ
บาย